เป็นไรเครื่องนี้
อ่ะสวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วช่างบิ๊ก วันนี้ วีออส อาการเบื้องต้นแจ้งมาว่าไฟหน้าไม่สว่างครับเช็คแล้วไฟมาไม่เต็มไฟมาแค่ประมาณสิบเอ็ดโวลต์ ที่มาที่ขั้วหลอดนะครับตอนนี้คือ ก็ ตัดปัญหาไปครับคิดว่าน่าจะมีพวกชุดสวิตช์ไฟน่าจะเสื่อม ตามอายุการใช้งานของตัวรถ ก็เป็นตัว สั่งมาเป็นของชุดดีเลย์ไฟหน้าครับเพิ่มไฟเนี่ยฮะก็ตัดปัญหาจาก สวิตช์ไฟที่เสื่อมหมด สภาพไปก็เพิ่มตัวนี้เข้าไปครับเปลี่ยนใส่ขั้วเนี่ยฮะวิธีการต่อก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้เป็นขั้วเดิมจากในตัวรถวัดแล้วเป็นไฟมาแค่สิบเอ็ดโวลต์ทำให้ไฟหน้าไม่สว่าง ก็เลย <coughs> ตัดปัญหาไปคือใส่ชุดนี้ฮะเวลาก็ติดตั้งก็เสียบชุดดีเลย์ไฟหน้าปั๊บ เข้าไปแล้วก็ จะมีสายแบตเตอรี่เนี่ยฮะจะเป็นไฟจากแบตเตอรี่ มาเข้าชุดดีเลย์มาเข้าไฟหน้าโดยตรงเลยครับไม่ต้องผ่านสวิตช์ในรถ <coughs> สั่งแค่ให้ดีเลย์ทำงานอย่างเดียวพอครับ
อันนี้สวิตช์ในรถใส่แต่เครื่องดีเลย์ตัวนี้
ใช่มาสั่งแค่ให้ดีเลย์ทำงาน
อืม
ดีเลย์ทำงานกับไฟตรงจาก แบตเตอรี่ก็จะเข้าที่ไฟหน้าเลยอ่ะเรามาติดตั้งกัน อันนี้ก็ขั้วบวกครับขั้นตอนแรกก็ถอดขั้ว เวลาขันขั้วบวกนี่ต้องระวังหน่อยนะครับอย่าให้โดนตัวถังรถไม่งั้นไฟจะช็อตทันทีเลยครับลงกาวอันตรายตัวนี้ ขันต้องระวังหน่อย อันนี้ก็ ขั้วลบครับผม ไปเอาอะไร
ตัวนี้เก็บสายไฟ
นี่ครับรัดรัดเก็บสายไฟ ให้เรียบร้อย แล้วก็ประกอบกันชนหน้าคืนเหมือนเดิม
ต้องตามเก็บทุกจุด
เก็บรายละเอียดครับ เวลานั้นจะ
บ่ให้รุงรัง
ลุงลัง
อันนี้เช็คไฟ
นี่ครับ ฟิวขาดขาละลายเลยครับ มันช็อต
ช็อตอยู่ในหัน
แมนครับ มันช็อต นี่อันนี้ของใหม่ครับ
อืม ติดแล้วทีนี้
สว่างจ้าเลยครับ
แจ่มนะครับ สว่างจ้าเลย
อืม
แจ่ม
ใส่หลอดไอ้นี่มาด้วย
เรียบร้อย